มีโรงเรียนใครเคยมีเรื่องเล่าหรือตำนานเกี่ยวกับสิ่งของภายในโรงเรียนที่หลอนๆไหมคะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาสปอยในเรื่องหลังกระดานดำของคุณอาร์ต เรื่องราวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่พี่สาวของคุณอาร์ตนะคะ ได้ประสบพบเจอเกี่ยวกับตำนานที่โรงเรียน ก่อนจะไปเล่านะคะ ทุกคนนุ่นฝากทุกคนนะคะ กดติดตามเพจนี้ด้วยนะ โดยในเพจนี้นะคะนุ่นจะมีการอัปเดตเรื่องหลอนๆนะคะ แล้วก็คลิปสปอยเนี่ยอยู่บ่อยๆ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนจะได้ฟังคลิปก่อนใครเพื่อนด้วย เพราะว่าใน TikTok นะคะนุ่นจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันในการอัปเดตเลย ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปสปอยหรือเรื่องหลอนๆจากนุ่นนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามเพจไว้เลย คุณอาร์ตเล่าให้ฟังนะคะ ว่าวันนั้นเนี่ยคุณอาร์ตได้นั่งกินข้าวกับพี่สาวแล้วก็คุณพ่ออยู่ คุณอาร์ตนะคะ ก็ได้ถามพี่สาวมาว่าพี่สาวเนี่ยเคยเจอผีบ้างไหม พี่สาวก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทั้งชีวิตเนี่ยเขาเคยเจออยู่แค่ครั้งเดียว พี่สาวคุณอาร์ตนะคะ ก็เลยเล่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน พี่สาวกับคุณอาร์ตนะคะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน ตอนนั้นนะคะ พี่สาวคุณอาร์ตเนี่ยเรียนอยู่ประมาณป หก โดยโรงเรียนนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้ลูกของคนงานเนี่ยมาเรียนที่นี่ โดยลักษณะโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะโรงเรียนไม้สองชั้นนะคะ ซึ่งห้องที่พี่สาวเรียนอยู่นะคะ ก็จะอยู่ห้องริมสุดของชั้นสอง และที่สำคัญนะคะ ก็จะอยู่ติดกับห้องเก็บของนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ คุณอาร์ตเล่าว่าห้องเก็บของนี้นะคะ จะถูกปิดตายนะคะ ล่ามโซ่ไว้ แต่บริเวณข้างบนของห้องเก็บของนะคะ ก็จะเป็นตะแกรงเหล็กเนี่ย ใครที่อยากเห็นของข้างในนะคะ ก็สามารถที่จะปีนแล้วก็ขึ้นไปดูได้ โดยในห้องเก็บของนี้นะคะ ก็จะมีของสองสิ่งนะคะ ที่เขาบอกว่ามีตำนานหลอนๆ สิ่งแรกนะคะ ก็คือรูปปั้นผู้หญิงนะคะ ที่มีแค่ครึ่งตัวไม่มีแขน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีรูปวาดนะคะ ผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดไทย โดยรูปวาดนั้นนะคะ ผู้หญิงคนนั้นนะคะ ไม่มีใบหน้า คุณอาร์ตก็เล่านะคะ ว่าเขาเนี่ยมีตำนานเล่าเกี่ยวกับรูปปั้นรูปนี้นะคะ บอกว่ารูปปั้นรูปนี้เนี่ยวันดีคืนดีนะคะ รูปปั้นเนี่ยก็จะมีน้ำตาที่เป็นสีเลือดเนี่ยไหลออกมา หรือวันดีคืนดีนะคะไอ้รูปปั้นเนี่ยก็จะมีการขยับตำแหน่งเอง ซึ่งคุณอาร์ตแกก็บอกนะคะ ว่าแกเนี่ยเคยปีนขึ้นไปดูที่ตะแกรงเหล็กนั้นก็เห็นนะคะว่าในห้องนั้นเนี่ยมันมีรูปปั้นแล้วก็มีภาพวาดนั้นอยู่จริงๆ เรื่องราวนะคะ ก็เกิดขึ้นตอนที่พี่สาวเนี่ยเลิกเรียนแล้วเพื่อนของพี่สาวนะคะ ก็ได้ชวนกันเนี่ยเล่นซ่อนแอบภายในโรงเรียน โดยระหว่างที่เล่นนะคะ ก็มีเพื่อนพี่สาวคนนึงเนี่ยบอกกับพี่สาวไว้ว่าจะมีที่ที่นึงนะที่เขาเนี่ยไปแอบตลอดเลยแล้วก็ไม่มีใครเคยหาเจอเลย แล้วเพื่อนพี่สาวก็บอกนะคะว่าที่นั้นนะคะ ก็คือหลังกระดานดำในห้องเรียนนั้น อธิบายก่อนว่ากระดานดำเมื่อสมัยก่อนนะคะ คุณอาร์ตบอกว่ามันจะไม่ใช่กระดานดำนะคะ ที่ฝังติดกับผนังไปเลย แต่มันจะมีไม้มีคานนะคะ ตั้งอยู่ทำให้บริเวณหลังกระดานดำนะคะ จะมีช่องเล็กๆเนี่ยให้คนเนี่ยแทรกตัวเข้าไปได้ ซึ่งพอเล่นไปสักพักนะคะ พี่สาวเนี่ยก็นึกถึงคำที่เพื่อนบอกนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ เข้าไปแอบที่กระดานดำนั้น โดยพี่สาวนะคะ บอกว่าตอนที่เขาเนี่ยมุดเข้าไปหลังกระดานดำนะคะ เขาเนี่ยไม่ได้เข้าไปลึกมาก พอเขาเข้าไปเสร็จนะคะ สักพักเนี่ยเขาเริ่มสังเกตเห็นว่ามีเงานะคะ อยู่บริเวณกลางกระดานดำ ตอนนั้นนะคะ พี่สาวของคุณอาร์ตก็เลยคิดว่าอ๋อ น่าจะเป็นเพื่อนเนี่ยมาหลบก่อนอยู่แล้ว พี่สาวนะคะ ก็เลยทำการขยับตัวเข้าไปใกล้ๆนะคะ เพื่อให้เข้าไปใกล้กับเพื่อน พอขยับเข้าไปใกล้ๆนะคะ พี่สาวก็เล่าว่าพอสายตาของพี่สาวนะคะ มันเริ่มชินกับความมืดแล้วก็เริ่มปรับโฟกัสได้ สิ่งที่พี่สาวเห็นนะคะ กลับไม่ใช่เพื่อนที่นั่งอยู่ พี่สาวเล่าว่าสิ่งที่เขาเห็นนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ใส่ชุดไทย แต่ผู้หญิงคนนั้นนะคะ ไม่มีใบหน้า หลังจากเห็นอย่างนั้นนะคะ พี่สาวก็บอกว่าพี่สาวเนี่ยภาพตัดไปเลย พอตื่นขึ้นมาอีกทีนะคะ ก็เห็นว่ามีเพื่อนแล้วก็คุณครูนะคะ ได้พาพี่สาวเนี่ยออกมาจากหลังกระดานดำนั้น ด้วยความเพื่อนนะคะพอจบเกมแล้วเนี่ยก็เห็นว่าพี่สาวเนี่ยไม่ออกมาสักทีก็เลยฉุกคิดได้นะคะว่าเป็นคนบอกพี่สาวเองนะคะว่าให้ไปหลบหลังกระดานดำก็เลยไปแจ้งครูนะคะแล้วก็มาพากันเนี่ยพาพี่สาวออกจากหลังกระดานดำนั้นแล้วอยู่ดีๆนะคะคุณพ่อที่นั่งฟังพี่สาวเล่าเรื่องนี้นะคะก็ถามพี่สาวขึ้นมาว่าพี่สาวเนี่ยเห็นจริงๆหรอแล้วพ่อนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเล่าอะไรให้ฟังคุณพ่อก็เลยเล่าให้ฟังนะคะว่านับจากเหตุการณ์วันที่พี่สาวเจอเนี่ยย้อนกลับไปอีกประมาณยี่สิบปีก่อนรวมๆแล้วก็ประมาณห้าสิบปีก่อนนะคะทุกคนคุณพ่อเนี่ยเขาเคยเป็นคุณครูที่โรงเรียนนี้นะคะโดยในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะให้พนักงานโรงงานนะคะมาคอยเป็นคุณครูสอนที่นี่ซึ่งคุณพ่อเองก็ได้มีเพื่อนสนิทคนนึงนะคะชื่อว่าครูพีครูพีเนี่ยแกเป็นครูสอนศิลปะซึ่งโดยปกตินะคะครูพีเนี่ยก็มีนิสัยที่ปกติทุกอย่างแต่เมื่อครูพีนะคะได้มีการดื่มของมึนเมาเข้าไปเนี่ยครูพีก็จะมีลักษณะที่แปลกไปมีการควบคุมอารมณ์ตัวเองที่ไม่ได้พ่อก็บอกอีกนะคะว่าครูพีเนี่ยได้แอบชอบครูเอนะคะซึ่งเป็นครูนาฏศิลป์ที่โรงเรียนนั้นวันที่เกิดเรื่องนะคะคุณพ่อเนี่ยเล่าว่าวันนั้นเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยจัดงานแสดงซึ่งครูเอนะคะก็ต้องใส่ชุดนาฏศิลป์นะคะแล้วก็ทำการขึ้นแสดงวันนั้นนะคะครูเอเนี่ยแต่งตัวสวยมากครูพีนะคะด้วยความที่ชอบครูเออยู่แล้วนะคะก็เลยชวนครูเอเนี่ยว่ามาเป็นแบบถ่ายรูปให้ได้ไหมครูเอไม่รู้จะปฏิเสธยังไงนะคะก็เลยไปเป็นแบบถ่ายรูปให้แต่พอเวลาผ่านไปสักพักนะคะด้วยความที่ครูเอเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจว่าครูพีเนี่ยชอบบวกกับด้วยตอนนั้นนะคะอยู่ด้วยกันสองต่อสองด้วยและที่สำคัญนะคะตอนนั้นเนี่ยครูพีก็ได้มีการดื่มของมึนเมาเข้าไปด้วยครูเอนะคะรู้สึกไม่ดีนะคะสักพักก็เลยขอตัวกลับแต่ด้วยครูพีนะคะพอของมึนเมาเข้าปากแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ครูพีนะคะก็เลยทำการปิดล็อกตายห้องนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะคะครูพีเนี่ยก็ได้ทำการคอตะกอครูเอโดยพ่อก็เล่านะคะว่าครูพีเนี่ยเป็นคนเล่าให้พ่อฟังกับปากเลยแล้วก็วันที่ครูพีเนี่ยได้ไปมอบตัวนะคะครูพีนะคะก็เล่าว่าวันที่ทำการคอตะกอเสร็จนะคะครูพีเนี่ยได้ทำการเก็บชิ้นส่วนลูกตาของครูเอไว้แล้วครูพีแกก็ได้ปั้นหุ่นหุ่นหนึ่งขึ้นมานะคะแล้วก็เอาลูกตาเนี้ยฝังไว้ที่หุ่นตัวนั้นซึ่งณปัจจุบันนะคะครูพีแกก็ได้เข้าทำการรับโทษตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วและรูปภาพผู้หญิงชุดไทยที่ไม่มีหน้านั้นนะคะก็คือรูปภาพที่ครูพีเนี่ยได้วาดรูปครูเอไว้และที่สำคัญนะคะทุกคนปัจจุบันนี้นะโรงเรียนนี้นะคะก็ยังเปิดทำการอยู่ตามปกติแต่พวกสิ่งก่อสร้างนะคะหรือว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยอาจจะถูกรื้อถอนไปบางส่วนแล้วและก็ได้มีการควบคุมของรัฐนะคะเข้ามาเป็นโรงเรียนตามปกติใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะนุ่นมั่นใจได้เลยว่าทุกโรงเรียนนะคะจะชอบมีตำนานหรือว่ามีเรื่องเล่าหลอนๆตลอดใครเคยมีประสบการณ์หลอนๆหรือเคยเจอเรื่องหลอนๆตามตำนานของที่โรงเรียนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะแล้วเรื่องหน้านุ่นจะมาสปอยอะไรเนี่ยนุ่นฝากทุกคนนะคะช่วยกดติดตามเพจให้ด้วยถ้าวันไหนผู้ติดตามครบ ห้าพัน คนแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นจะมีของมาเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนเลยถ้าใครกดติดตามแล้วหรือว่าใครที่ตามมาจาก TikTok เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ